ครับสวัสดีครับช่างบิ๊กครับวันนี้มาดูตัว Acer อี ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง C สอง บี อี นะครับตัวนี้อาการเปิดไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวมาดูกระแสตรงนี้นะครับ ขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสอง ลูกค้าว่า ก็มีอาการเหมือนเปิดติดบ้าง เป็นบางครั้งนะครับแล้วก็จอฟ้าแล้วก็มาเช็คที่ร้านคือเปิดไม่ติดไม่ขึ้นนะครับกินกระแสประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ ก็ ออนเครื่องได้นะครับพัดลมหมุน ตัวนี้น่าจะเป็น ซี พี ยู built-in คิดว่าเบื้องต้นคงต้องทำ BIOS ดูก่อนนะครับเครื่องนี้ไม่เคยแกะทีนะครับ วายังอยู่ไม่เคยแกะนะครับเดี๋ยว มาดูวิธีการแกะแล้วกันนะครับผม ครับมาดูวิธีการแกะของตัว อี ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับโอเคเบื้องต้นก็ เอาแบตออกก่อนนะครับโดยหาอะไรเป็นแท่งนะครับ สไลด์ ก็ดึงออกนะครับ โอเค เริ่มไขเลยครับตัว Acer ก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับก็คือ น็อตก็ ไซส์เท่ากัน นะครับ ผมก็จะมีกล่องที่ว่าใส่น็อตตามตำแหน่งนะครับ นี่ก็จะมีสาย มีสายลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ งั้นออกก่อน ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว มาสรุปงานซ่อมอีกทีครับว่าเปิดไม่ติดเพราะอะไรครับผม ครับจากเมื่อกี้นะครับที่ได้ทดสอบทำไฟล์ BIOS นะครับ ตัวนี้ ดูจากกระแสนะครับตอนนี้ก็ขึ้นไป ศูนย์จุดสามสี่ แล้วก็ขึ้นภาพแล้ว นะครับ ตัวนี้ไปทำไฟล์ BIOS ก็สรุปว่าไม่หายนะครับมาตรวจเช็คอีกทีนะครับปรากฏว่า สรุปว่าแรมเสียนะครับ ตัวนี้แรมเสีย ก็ได้เปลี่ยนก็กระแสกินดีขึ้นนะครับจาก ศูนย์จุดสองสาม เปลี่ยนแรมก็กิน ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ ตามทิศ โอเคตัวนี้เป็น ดี อาร์ สาม แอล นะครับ ก็เกือบหลงทางนะครับก็สรุปว่าเป็นที่แรมเสียนะครับ ขอบคุณครับ